เมื่อมนุษย์ลุงถูกนักข่าวชื่อดังทำลายครอบครัวจนต้องตามมาชำระแค้น เธอจะรอรับผลกรรมที่ทำไว้หรือต้องกลับมาเป็นนางมารร้ายอีกครั้ง มาติดตามกันได้ในซีรีส์ระทึกขวัญของทาง Apple TV Plus เรื่อง Disclaimer ปี 2024 นำแสดงโดยเคท แบลนเชต เควิน คลาย ซาชา บารอนโคเฮน เลสลี่ แมนวิล และโคดี้ สมิธ แม็กฟี จังหวะที่แคทเธอรีนพยายามโทรหาโรเบิร์ตแต่เขาไม่ยอมรับสายเนื่องจากโกรธจัดเลยดื่มไม่หยุด ในอดีตสตีเฟนก็ได้จัดปาร์ตี้เล็กๆอยู่ในสวนกับแนนซี่ แล้วไม่นานนักตำรวจก็มาแจ้งข่าวร้าย โจนาธานเสียชีวิตแล้ว นั่นเลยทำให้แนนซี่ช็อกเพราะเพิ่งจะได้รับโปสการ์ดจากลูกเมื่อวานนี้เองหลังสตีเฟนรู้โจนาธานจมน้ำเสียชีวิต แต่จะเอาศพกลับมาได้ก็ต่อเมื่อพวกเขาไประบุตัวอย่างเป็นทางการ แนนซี่ก็ปลอบใจตัวเอง นั่นอาจเป็นคนอื่น ทว่าตำรวจก็ยืนยัน นั่นเป็นศพของโจนาธานแน่ เพราะรูปพรรณสันฐานตรงกับพาสปอร์ต แนนซี่เลยเงียบ แต่พอตำรวจกลับไปแล้ว เธอก็ร้องห่มร้องไห้ไม่หยุดปัจจุบันแคทเธอรีนยังคงพยายามติดต่อหาโรเบิร์ต แต่เขาก็ไม่ยอมรับสาย เธอเลยเครียด เนื่องจากเหตุผลที่เธอไม่เคยเล่าเรื่องนั้น ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อเขา และหลักๆก็เพื่อนิก เธอเลยปิดปากเงียบมาตลอด แถมการตายของโจนาธานก็ช่วยให้เรื่องยิ่งเงียบ เธอเลยเผลอคิดไปว่าไม่จำเป็นต้องมีใครมาทรมานกับเรื่องนี้เพิ่มอีกแล้วในอดีตหลังผู้ประสานงานจากกงสุลมารับตัวสตีเฟนกับแนนซี่ไปจากสนามบิน สักพักหมอนั่นก็พาทั้งคู่ไปยืนยันศพผู้เสียชีวิตใช่โจนาธานไหม ด้านหมอเขาบอกกับสตีเฟนและแนนซี่ตามกฎหมายของอิตาลีจำเป็นต้องให้ยากันเน่าก่อนจะส่งศพขึ้นเครื่อง ส่วนที่ร่างไม่ขึ้นอืดก็เพราะจมน้ำได้ไม่นาน สตีเฟนเลยถามถึงรอยบนแขนจนรู้อาจเป็นแผลที่ได้รับระหว่างเกิดอุบัติเหตุ แนนซี่ที่เห็นสภาพลูกยังดูเหมือนเดิมเลยร้องไห้เป็นบ้าเป็นหลัง เพราะไม่เคยคิดเลยลูกจะจากไปก่อนเธอ ในขณะที่สตีเฟนแม้จะเจ็บปวดแต่ตอนนี้ต้องเป็นหลักให้กับแนนซี่จึงได้แต่ยืนปลอบเธออยู่ไม่ห่าง ปัจจุบันเมื่อโรเบิร์ตตื่นแล้วพบข้อความมากมายส่งมาจากแคทเธอรีน เขาก็ไม่อยากจะดูและด้วยที่ยังเมาค้าง เขาเลยตัดสินใจนั่งรถเมล์ไปทำงานระหว่างนั่งรถเมล์โรเบิร์ตก็เอาแต่คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะอดที่จะเปรียบเทียบไม่ได้ ผู้หญิงที่นั่งอยู่ด้านหน้าเป็นผู้หญิงที่ดีกว่าแคทเธอรีน เนื่องจากไม่จองหองต้องทำงานหนักจึงไม่มีเวลานอกใจหาเศษหาเลย ในขณะที่ตัวเขาเองก็เป็นพวกมือถือสากปากถือศีลคือชอบตัดสินคนอื่นจากภายนอก และด่วนสรุปอะไรง่ายๆจนเกินไป จึงมักคิดว่าคนเหล่านี้ด้อยกว่าพวกตัวเองอยู่เสมอในอดีตหลังโจนาธานไปส่งแคทเธอรีนกลับที่พัก เธอก็ขอเลี้ยงเครื่องดื่มเพื่อเป็นการขอบคุณ เพียงแต่เขาอาจต้องรอนานหน่อย เนื่องจากเธอต้องเอานิกเข้านอนก่อน ซึ่งเขาก็ยินดีรอ ปัจจุบันแคทเธอรีนพยายามวิเคราะห์สตีเฟนต้องการอะไรจากเธอคำขอโทษหรือการยอมรับผิดแต่ที่แน่ๆคือเธอจะต้องรีบติดต่อเขาให้ได้ก่อนที่เรื่องจะบานปลายไปถึงนิกซึ่งระหว่างที่เธอกำลังกลุ้มทางด้านสตีเฟนก็ดูจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษเนื่องจากแผนดำเนินไปได้สวยเขาเลยอดที่จะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไม่ได้ทันใดนั้นแคทเธอรีนก็ติดต่อเข้ามาด้านแคทเธอรีนเธอกล่าวชื่นชมหนังสือเป็นเรื่องแต่งที่เขียนออกมาได้ดีมากอย่างนั้นอย่างนี้เพราะคิดว่าสตีเฟนคงแค่ต้องการให้เธอรับรู้ถึงความเจ็บปวดของเขาดังนั้นพอเยินยอหนังสือนั่นจบแล้วกดวางสายเธอก็รู้สึกสบายใจขึ้นเพราะนึกว่าได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วในขณะที่สตีเฟนก็ตกใจที่แคทเธอรีนรู้เขาเป็นใครเพียงแต่นั่นไม่ใช่แค่นิยายชั้นเยี่ยมเนื่องจากหล่อนรู้เรื่องนั้นดีกว่าใครแถมยังระวังมากที่จะไม่ขอโทษหรือยอมรับผิดอีกอย่างเขาก็ไม่อยากให้หล่อนมารับรู้ความเจ็บปวดแต่หล่อนจะต้องไปสัมผัสความเจ็บปวดและทรมานแบบเขาบ้างซึ่งพอเขารู้สึกเหมือนได้รับการหนุนหลังจากแนนซี่ให้ดำเนินการเรื่องนี้ต่อเพราะเจอเส้นผมของแนนซี่อยู่ในแยมที่เธอทำเขาก็ยิ้มออกมาในอดีตหลังแคทเธอรีนชวนโจนาธานคุยไปเรื่อยสักพักก็บอกเธอรู้สึกอิจฉาที่เขามีอิสระจะทำอะไรก็ได้ทั้งเดินทางท่องเที่ยวและมีรักเล่าร้อนไปทุกที่แม้เขาจะอายที่เธอพูดถึงเรื่องนี้ทว่าก็ยอมคุยจนเธอได้รู้เขามีแฟนแล้วแต่แฟนต้องกลับไปลอนดอนก่อนส่วนเรื่องเขาเคยจินตนาการว่าได้คู่สาวคนอื่นไหมถ้าให้ตอบตามตรงเขาก็เคยคิดบ้างเธอเลยถามเขานึกถึงใครแล้วพอรู้เป็นดาราหญิงคนหนึ่งเธอก็ชวนเขาลองจินตนาการถึงดาราหญิงคนนั้นจนต่างฝ่ายต่างมีอารมณ์เธอเลยทิ้งกุญแจเอาไว้เพื่อให้เขาไปหาเธอที่ห้องหลังโจนาธานเสียชีวิตเมื่อสตีเฟนกับแนนซี่เดินทางไปเก็บข้าวของยังโรงแรมที่ลูกไปพักพอสตีเฟนเจอมีดพกก็ทำให้รู้นี่เป็นของขวัญที่เขาเคยซื้อให้ลูกในวันเกิดตอนอายุ 14 ปีเพียงแต่ไม่เคยรู้ลูกสูบด้วยเลยถามจากแนนซี่เนื่องจากเธอสนิทกับลูกมากกว่าเธอเลยเดาอาจเป็นของแฟนสาวเพราะชอบชวนลูกให้เสียคนขณะสตีเฟนกำลังคิดกล้องที่เขากับแนนซี่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดโจนาธานตอนอายุครบ 18 ปีหายไปคงเพราะถูกคนที่โรงแรมขโมยทางด้านแนนซี่ก็เจอม้วนฟิล์มที่ถ่ายแล้วจำนวนหนึ่งเธอเลยเก็บฟิล์มทั้งหมดนั้นมาด้วยปัจจุบันเพื่อนพาสตีเฟนไปที่ร้านหนังสือแห่งหนึ่งเพื่อแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของร้านที่เป็นผู้จัดพิมพ์หนังสือซึ่งเจ้าของร้านก็ชอบหนังสือของเขาเลยนำมาวางขายแล้วแนะนำให้กับลูกค้าด้วยเขาเลยอยากรู้แล้วเธอชอบตอนจบของหนังสือเล่มนี้ไหมเธอเลยตอบแม้ฉากจบจะเป็นแบบที่คาดไม่ถึงแต่เธอก็ชอบที่นางนั่นได้รับกรรมแบบนั้นเพราะนางนั่นมันร้ายจริงๆเขาเลยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ส่วนโรเบิร์ตขณะแวะมาทานอาหารเช้าแล้วนั่งอ่านหนังสือที่สตีเฟนส่งมาเขาก็เริ่มมั่นใจสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังสือเป็นเรื่องจริง ในอดีตหลังโจนาธานไปหาแคทเธอรีนที่ห้องเธอก็ยั่วยวนและชวนเขาลงมือทำอยากจัดการกับแม่สาวในฝันยังไงบ้างทว่าเขาก็รุกเร็วเกินเธอเลยต้องสอนควรจะต้องเข้าจากตรงไหนแล้วไล่ไปให้ถึงจุดสุดยอดได้ยังไงซึ่งเขาก็ยินดีทำให้ตามความต้องการของเธอนั่นเลยทำให้เธอสุขสมอารมณ์หมายพร้อมๆกับเสียงหอบหายใจที่สั่นระรัวหลังโจนาธานเสียชีวิตเมื่อผู้ประสานงานพาสตีเฟนกับแนนซี่ไปดูที่จุดเกิดเหตุก็ทำให้รู้โจนาธานเสียชีวิตเพราะไปช่วยเด็กคนหนึ่งเนื่องจากตอนนั้นกาดไปดูแลเด็กอีกคนที่โดนอะไรบาดเท้าแนนซี่เลยสงสัยนั่นเป็นอุบัติเหตุจริงหรือเปล่าเนื่องจากปกติโจนาธานว่ายน้ำเก่งมากซึ่งผู้ประสานงานก็ยืนยันเป็นอุบัติเหตุจริงๆเพราะพยานทุกคนให้การไปในทิศทางเดียวกันด้านแนนซี่เมื่อรู้แม่ของเด็กชายซึ่งโจนาธานได้ช่วยชีวิตไว้ชื่อแคทเธอรีนเธอก็ขอพบทว่าแคทเธอรีนก็บินกลับอังกฤษไปแล้วแถมยังอ้างกับตำรวจไม่เคยเจอหรือรู้จักกับโจนาธานมาก่อนเธอที่ได้ยินเข้าแบบนั้นเลยโมโหมากที่นางนั่นทำแบบนี้เลยขอรายละเอียดและที่อยู่ในการติดต่อจากนั้นก็วิ่งลงทะเลไปร้องไห้สตีเฟนเลยตามไปจับมือเธอแล้วก็คิดถึงบทกลอนหนึ่งที่เคยสอนเด็กเป็นกลอนที่มาร์คทเวลสลักไว้บนหินเหนือหลุมศพลูกสาวโดยมีข้อความว่าแดดอุ่นฤดูร้อนส่องตรงนี้ลมอุ่นแวะที่นี่จากทิศใต้หญ้าเขียวเบื้องบนไว้พักกายพักสบายราตรีสวัสดิ์ยอดดวงใจก่อนหน้านี้หลังโจนาธานมีอะไรอะไรกับแคทเธอรีนเธอก็ชวนให้เขาอยู่ต่ออย่าเพิ่งเดินทางไปโรมเนื่องจากวันมะรืนเธอก็จะกลับลอนดอนแล้วเขาเลยตอบตกลงพร้อมกับขอถ่ายรูปของเธอเก็บไว้ตอนแรกเธอก็ปฏิเสธแต่พอถูกคะยั้นคะยอก็ยินยอมแถมพอถ่ายไปถ่ายมายังทำให้ทั้งคู่มีอารมณ์สุดท้ายเลยมีอะไรอะไรกันอีกรอบปัจจุบันเมื่อโรเบิร์ตได้อ่านหนังสือแล้วรู้คืนนั้นเกิดอะไรขึ้นเขาก็ทั้งเดือดดาลวิตกกังวลจนความร้อนรุ่มลดต่ำลงจนถึงท่อนล่างแล้วกลับมาบวมขึ้นระหว่างขาโชคดีที่ไม่มีใครเห็นเขาเลยรีบสั่งให้คิดเงินและเดินทางออกจากร้านไปในอดีตหลังโจนาธานเสียชีวิตจิตใจของแนนซี่ก็แหลกสลายจนไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรสตีเฟนเลยต้องคอยดูแลเธอแล้วทำทุกอย่างคนเดียวไม่ว่าจะเป็นงานในบ้านหรือนอกบ้านแถมวันหนึ่งเธอยังเกือบคิดสั้นด้วยโชคดีที่เขาไปช่วยเอาไว้ได้ทันในขณะที่เธอก็อ้างเธอแค่อยากรู้ลูกตายยังทุกข์ทรมานมากไหมปัจจุบันเมื่อโรเบิร์ตมาประชุมก็เป็นเวลาเดียวกับที่แคทเธอรีนเองก็เข้าประชุมอยู่เช่นกันทว่าเธอก็ไม่ได้ฟังทุกคนพูดเนื่องจากกำลังเครียดเรื่องโรเบิร์ตที่ใช้ภาพถ่ายเหล่านั้นมาเป็นหลักฐานให้เธอดิ้นไม่หลุดแถมคงอยากให้เธอถูกลงโทษด้วยเพราะคิดว่าเธอสมควรโดนแล้วหลังเลิกประชุมผู้ช่วยก็เข้ามาบอกแคทเธอรีนได้ที่อยู่และเบอร์โทรของเพื่อนสตีเฟนมาแล้วเธอที่เห็นผู้ช่วยตามเรื่องนี้อย่างหนักแถมยังมาเซาซีควรโทรหาหมอนั่นไหมเลยเผลอตะคอกไม่ต้องโทรฉันบอกแล้วไงมันไม่มีเรื่องอะไรให้ตามนั่นเลยทำให้ผู้ช่วยโมโหส่วนเธอที่ได้สติก็พยายามง้อผู้ช่วยโดยการถามจะเอาชาสักถ้วยไหม ทว่าคู่แข่งกลับตอบขอหนึ่งถ้วย เธอเลยชงให้ส่งๆไป จังหวะที่แคทเธอรีนหนีเข้าไปสงบสติอารมณ์ในห้องน้ำแล้วโทรเข้าไปยังที่ทำงานของโรเบิร์ตเพราะอยากรู้เขาอยู่ที่นั่นไหมพอได้รับคำตอบจากเลขาเขากำลังติดประชุมเธอที่เห็นเขาไปทำงานได้ก็สบายใจขึ้นในอดีตเมื่อสตีเฟนกลับมาจากทำงานแล้วเห็นแนนซี่นั่งดูรูปที่โจนาธานถ่ายเขาที่เห็นเธอกลับมายิ้มได้ก็พลอยมีความสุขโดยไม่รู้เลยหลังจากนี้เธอคงอยากดูรูปเพิ่มเลยเอาฟิล์มที่ได้จากอิตาลีไปล้างก่อนหน้านี้ขณะโจนาธานไปนอนเล่นอยู่ที่ชายหาดเขาก็ทำตามที่แคทเธอรีนขอไว้คือทำเป็นไม่รู้จักกันแต่ก็แอบถ่ายรูปเธอโดยที่เธอก็แสดงท่าทียั่วยวนเพื่อให้เขาเก็บภาพจนต่างฝ่ายต่างมีอารมณ์เธอเลยขอให้นักท่องเที่ยวที่อยู่แถวๆนั้นช่วยดูนิกโดยอ้างเธอจะไปเข้าห้องน้ำโจนาธานที่รู้ความต้องการจริงๆของเธอเลยเดินตามไปปัจจุบันโรเบิร์ตพยายามจะโฟกัสไปที่การประชุมแต่ก็ทำไม่ได้เพราะในหัวตอนนี้มีแต่เรื่องของแคทเธอรีนซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่สตีเฟนไปเจอเพื่อนเลยบอกกับเพื่อนเขาจะเขียนหนังสือออกมาอีกหนึ่งเล่มเป็นพล็อตเกี่ยวกับวัยรุ่นเพียงแต่ตอนนี้อยู่ในช่วงหาข้อมูลเลยอยากให้เพื่อนช่วยสร้าง Facebook ให้ตัวละครนี้ตอนแรกเพื่อนก็ไม่เห็นด้วยเพราะฟังดูแล้วน่าขนลุกแต่พอได้ยินเหตุผลที่เขาต้องทำก็เพราะอยากเข้าใจโลกของเด็กวัยรุ่นพวกนั้นคุยหรือทำอะไรกันเพื่อนที่เห็นตัวอย่างจากพวกเด็กๆที่นั่งอยู่ในร้านเลยมอบเบอร์ลูกศิษย์ที่เคยช่วยเปิดเว็บไซต์ขายหนังสือออนไลน์ให้กับเขาไป ในอดีตขณะโจนาธานช่วยแคทเธอรีนสำเร็จความใคร่ปัจจุบันโรเบิร์ตก็เฝ้าถามกับตัวเองตอนที่แคทเธอรีนนอกใจเขาเธอเอานิกไปไว้ที่ไหนแล้วนิกได้เห็นการกระทำเหล่านั้นและเข้าใจมันไหมทันใดนั้นคนในที่ประชุมก็หันมาสอบถามความคิดเห็นเขาที่ไม่ได้ฟังเพราะมัวฟุ้งซ่านแถมคิดขึ้นมาได้พอดีเขาควรปกป้องนิกเลยรีบปิดการประชุมและออกไปโทรหานิกเพื่อนัดพบลูกอีกครั้งในอดีตขณะสตีเฟนคิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้นมันกลับยิ่งแย่ลงเพราะกลายเป็นว่าแนนซี่ไม่ยอมออกไปไหนเลยมา5 ปีแล้วแถมจู่ๆวันหนึ่งเธอยังตัดสินใจจะย้ายเข้าไปอยู่ที่ห้องของโจนาธานแม้เขาอยากจะยับยั้งแต่เธอก็ไม่เปิดโอกาสให้เลยปัจจุบันเมื่อแคทเธอรีนแวะไปร้านหนังสือก็พบมีหนังสือของสตีเฟนมาวางขายเธอเลยตกใจแต่ก็ไม่เท่ากับที่คนขายแนะนำให้ซื้อไปอ่านเพราะมันสนุกมากเนื่องจากมีตัวละครหญิงที่ร้ายกาจสุดๆเธอที่ทนฟังไม่ได้จึงรีบเดินออกจากร้านไปในอดีตเมื่อโจนาธานโลมเลียแคทเธอรีนได้สักพักพอเขาจะสอดใส่เธอก็ขอให้เอาไว้ก่อนเพราะจะต้องรีบไปดูนิกเนื่องจากทิ้งเอาไว้นานแล้วเขาที่เข้าใจเลยไม่ได้รั้งพร้อมบอกพรุ่งนี้เขาจะกลับไปอังกฤษกับเธอด้วยตอนแรกเธอก็ไม่เข้าใจเขาจะสื่อถึงอะไรแต่พอรู้เขาต้องการจะไปอยู่กับเธอและไม่แคร์ที่เธอมีสามีแล้วเพราะเขารอได้เธอที่ไม่คิดจะจริงจังก็ไม่อยากจะคุยกับเขาอีกด้านแคทเธอรีนเมื่อกลับมาหานิกก็พบนักท่องเที่ยวที่เธอฝากให้ช่วยดูแลนิกไม่อยู่แล้วในขณะที่โจนาธานก็โกรธเธอเลยวิ่งลงทะเล ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่พวกการ์ดกำลังช่วยเด็กคนหนึ่งเนื่องจากถูกอะไรสักอย่างบาด เธอที่หงุดหงิดเลยของีบโดยไม่ลืมบอกนิกให้อยู่ใกล้ๆเธอไว้ห้ามไปไหนเด็ดขาดหลังโจนาธานตายจากไปในเวลานี้แนนซี่ไม่ยอมเปิดประตูห้องให้สตีเฟนเข้ามาอีก เขาจึงได้แต่วางอาหารเอาไว้ที่หน้าห้อง และก็ได้กลิ่นเหม็นโชยออกมา เนื่องจากเธอป่วยเป็นมะเร็ง แม้จะเจ็บปวดแต่เธอก็ทน หรือบางทีเธออาจยิ่งพอใจเจ็บซะด้วยซ้ำคงเพราะมันช่วยแทนที่ช่องว่าง ซึ่งโจนาธานได้ทิ้งเอาไว้ และเขาก็โทษตัวเองมาตลอดที่อ่อนแอเกินไป จนไม่ยอมเบียดตัวเองเข้าไปหาเธอ กระทั่งเธอเสียชีวิตลงปัจจุบันเมื่อแคทเธอรีนกลับมาถึงบ้านก็พบโรเบิร์ตกำลังนั่งคุยอยู่กับนิก โดยมีข้าวของของเธอถูกจัดเก็บเอาไว้ให้เรียบร้อย เธอเลยเดินไปหาโรเบิร์ตจนรู้ เขาอ้างกับลูก เธอจะไปทำงานที่ต่างประเทศ เขาเลยชวนลูกมาอยู่เป็นเพื่อน ที่สำคัญก็ใกล้เวลาที่เครื่องจะออกแล้ว แม้เธอจะอยากเคลียร์แต่เขาก็ไม่เปิดโอกาส แถมเธอก็ไม่กล้าบอกความจริงกับลูก เลยต้องเอออไปกับเขา ในขณะที่เขาก็รีบโทรเรียกรถให้มารับเธอ พร้อมทั้งนึกที่ความสัมพันธ์ของเธอกับลูกไม่ดีก็เพราะเธอโทษนิกที่ทำให้ชู้ตายหรือเปล่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของทั้งคู่เลยลุ่มๆดอนๆจนเขาต้องคอยหาข้ออ้างช่วยไกล่เกลี่ยและเป็นกำลังใจให้เธอ ซึ่งเขาก็ไม่เคยตัดสินหรือวิจารณ์เธอเลย แต่ตอนนี้เขารู้แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็เพราะเธอทำตัวเองทั้งนั้นในอดีตเมื่อแคทเธอรีนตื่นก็พบนิกหายไป เธอเลยค่อยๆมองหาจนเจอนิกเอาห่วงยางออกไปเล่นอยู่ในทะเล ซึ่งคลื่นลมก็แรงนิกเลยอยู่ห่างออกจากฝั่งไปมาก เธอที่ไม่รู้จะทำยังไงเลยตะโกนขอความช่วยเหลือ โจนาธานที่คอยสังเกตดูเธออยู่จึงรีบวิ่งลงทะเลแล้วออกไปช่วยนิกจังหวะที่โจนาธานว่ายน้ำไปหานิก ผู้คนแถวๆชายหาดก็เริ่มทยอยมาดูเหตุการณ์ จนมีบางคนที่ว่ายน้ำแข็งว่ายตามโจนาธานไป ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่โจนาธานช่วยนิกเอาไว้ได้ แล้วชายสองคนก็มารับไม้ต่อช่วยนิกขึ้นฝั่ง โดยไม่ทันได้สังเกตโจนาธานเริ่มจะอ่อนแรงและสำลักน้ำทะเลด้านกาดเมื่อทราบเรื่องที่เกิดขึ้นก็ว่ายน้ำตามไปสมทบ แล้วช่วยชายสองคนกับนิกจนพาขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย โดยที่โจนาธานก็ยังคงพยายามประคองตนเองอยู่ในน้ำอย่างทุลักทุเล ปัจจุบันเมื่อโรเบิร์ตตะโกนเรียกแคทเธอรีนรถมาแล้ว เธอก็หอบกระเป๋าใบสุดท้ายลงมา แล้วพยายามจะคุยกับเขา แต่เขาก็ไม่อยากฟัง เนื่องจากเธอทั้งตอแหลหน้าไหว้หลังหลอก ทั้งที่พ่อแม่เขาอุตส่าห์เตือนแล้ว แต่เขาก็ดันโง่มาแต่งกับเธอเองด้านแคทเธอรีนเมื่อได้ยินโรเบิร์ตพูดถึงเรื่องราวในหนังสือ เธอเผลอหลับจนทำให้นิกเกือบจมน้ำตาย เธอก็ยอมรับ เธอผิดแต่เธอไม่ได้นอกใจ ทว่าเขาก็ไม่ฟัง เนื่องจากเธอคงไม่เคยคิด เรื่องนี้จะแดง เพราะยอมให้หมอนั่นตายไปซะยังดีกว่าที่เรื่องราวจะถูกเปิดเผย เธอที่โมโหเลยเผลอหลุดปาก ใช่ ฉันอยากให้หมอนั่นตาย ตอนแรกโรเบิร์ตก็อึ้ง แต่พอตั้งสติแล้วคิดได้ว่า เธอมันเป็นผู้หญิงชั่วจริงๆก็ด่าให้เธอรีบไสหัวออกไปได้แล้ว ในอดีตขณะแคทเธอรีนรับนิกมาปลอบขวัญแล้วคนอื่นๆพากันปรบมือให้กับผู้กล้าหาญทั้งสองเธอที่เห็นโจนาธานยังไม่กลับมาขึ้นฝั่งแถมร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในทะเลก็ได้แต่จ้องมองอยู่อย่างนั้นกระทั่งมีคนเห็นเขาเข้าจนได้จึงบอกให้กาดรู้ยังมีเหลืออยู่ในทะเลอีกคนพวกกาดได้รีบนำเรือออกไปช่วยแต่เขาก็หมดแรงเสียก่อนจึงค่อยๆจมหายไป ด้านแคทเธอรีนจังหวะที่กำลังลุ้นพวกกาดจะช่วยโจนาธานได้ไหมกาดที่กระโดดลงไปงมก็หาเขาเจอจนได้ทว่าพอพากลับมาขึ้นฝั่งก็พยายามกู้ชีพเขาไม่สำเร็จกาดและทุกคนเลยเสียใจผิดกับเธอที่แม้จะหลั่งน้ำตาแต่ก็รู้สึกโล่งใจยังบอกไม่ถูกดังนั้นพอมีคนมาบอกอย่าให้เด็กเห็นอะไรแบบนี้เลยเธอจึงลุกขึ้นอุ้มนิกและพาลูกเดินจากไปก็จบไปแล้วนะคะกับซีรีส์ Disclaimer episode ที่ 3 ที่ 4 เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ